สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Nanticha น้อยมั่น รหัสนักศึกษา 6612108040 คณะครุศาสตร์ สาขาจิตวิทยาและการแนะแนว กลุ่มที่ 2 ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เราจะมาแนะนำนั่นก็คือ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือสมูทโตะ Aloe Snail Bite Gel นะคะ คือว่านหางจระเข้ที่ช่วยเรื่องรอยสิวผิวขาดน้ำค่ะ จะช่วยให้เราผิวฉ่ำเด้งมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูสรรพคุณของสมูทโตะตัวนี้นะคะ สมูทโตะเจลนะคะ จะช่วยเรื่องรอยแผลเป็นจากสิว บำรุงมือและเล็บ บำรุงผิวกาย พอกหน้าก่อนนอนได้ค่ะ ส่วนผสมหลักของสมูทโตะเจลนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ทางหน้าจอนะคะ จะมีว่านหางจระเข้ที่ช่วยฟื้นบำรุงผิวหลังสัมผัสสารเคมี ทำเลเซอร์ทรีทเมนต์ผิวไหม้จากแสงแดด 2 วิตามิน E ช่วยให้รอยแผลเป็นจากสิว จุดด่างดำ และดูจางลง 3 เมือกหอยทาก ทำให้ผิวแข็งแรง รูขุมขนกระชับ ลดการเกิดสิวผด สิวอุดตัน หน้าไม่เรียบ 4 Hyaluronic Acid ฟื้นบำรุงผิวแห้งกร้าน เป็นขุยผิวขาดน้ำ ให้ความรู้สึกเย็นสบายต่อผิวหน้าเรานะคะ สำหรับวิธีใช้สมูทโตะอะโลเวราเจลนะคะ ทางซองจะมีบอกอยู่ด้านหลังนะคะ วิธีใช้นะคะ สามารถบำรุงผิวหน้าและผิวกายเป็นประจำ เช้าเย็นเป็นประจำทุกวันนะคะ หรือว่าหลังออกแดดหรือใช้บ่อยได้ตามต้องการเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาใช้สมูทโตเจลซองนี้ให้ดูนะคะ ว่าเนื้อสัมผัสเป็นยังไงนะ นี่นะทุกคนเห็นไหม จะเป็นเจลใสๆนะคะ จะเป็นสีเขียวอ่อนๆ ทาได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลยนะคะ ความรู้สึกนะคะ เย็นมาก ทำให้สบายผิวหน้ามากเลยค่ะ แล้วก็ซึมเข้าผิวหน้าเร็วมากนะคะ เนื้อสัมผัสเกลี่ยง่ายค่ะ ซึมเร็วแห้งไวนะคะ นี่ค่ะทุกคน หลังจากที่เราได้ลองใช้เจลว่านหางจระเข้ตัวนี้นะคะทำให้รู้สึกเบาสบายหน้ามากๆเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูรีวิวจากคนอื่นบ้างว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรเมื่อได้ใช้เจลว่านหางจระเข้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ทางด้านบนเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นความคิดเห็นของคนที่ได้ใช้เจลว่านหางจระเข้ตัวนี้นะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าใช้ดีผิวชุ่มชื้นขึ้นนะคะ เจลสมูทโตตัวนี้นะคะ หาซื้อได้ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน โดยหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซเว่น ท็อป โลตัส บิ๊กซี หรือว่าร้านเครื่องสำอางต่างๆ มีขายหมดนะคะ ซองนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 49 บาท ขนาด 50 กรัมนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหม ซื้อครั้งเดียวใช้คุ้มมากๆ เพราะว่าปริมาณเขาให้มาเยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากหน้าใสฉ่ำเด้ง อย่าลืมใช้สมูทโตะเป็นประจำทุกวันนะคะ วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย